ขายเครื่องตัดสติ๊กเกอร์ Kuko Teneth มอเตอร์ระบบ AC มาตรฐานนำเข้าจากอเมริกา รุ่นใหม่ล่าสุด เป็นเครื่องตัดสติ๊กเกอร์ความเร็วสูง สัญญาณรบกวนต่ำ ทันสมัยที่สุด สามารถใช้กับ Windows XP Windows Vista Windows 7 Windows 8 และ Windows 8.1 ทำงานเงียบกว่าสำหรับเครื่องราคาเบาๆ เครื่องใช้งานได้ดี ตัดงานรายละเอียดได้แม่นยำความเร็วสูง ด้วยคุณภาพบอร์ดเวอร์ชัน USB 2.0 3.0 หน้าจอเป็นระบบสัมผัส สีสันรูปทรงสวยหรู คล้ายกับเครื่องมิมากิ ใช้ได้ทั้ง PC และโน้ตบุ๊ก สามารถตัดผ่านโปรแกรม Illustrator CorelDRAW AutoCAD หรือโปรแกรม ArtCut สั่งตัดจากคอมพิวเตอร์ ใช้งานง่ายเหมือนเครื่องพิมพ์ปรินเตอร์ พร้อมสาย USB รองรับคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่และโน้ตบุ๊ก ออกแบบพร้อมสั่งตัดด้วยโปรแกรมได้ทันที โดยไม่ต้องผ่านโปรแกรมสั่งตัดอีกทีให้ยุ่งยากอีกต่อไป แถมฟรีขาตั้งเหล็ก พร้อมหัวจับใบมีดรุ่นใหม่เป็นแม่เหล็ก และไม่ต้องไปตั้งค่าใบมีดให้ยุ่งยากอีกต่อไป และแถมใบมีดตัดสติกเกอร์ให้อีก 3 ใบ แถมหัวปากกาสำหรับงานเขียนลายเส้น ใส่สติกเกอร์แบบเป็นม้วนได้ ด่วนสั่งซื้อตอนนี้ได้ราคาโปรโมชั่นถูกที่สุด หน้ากว้าง1.30 มตร ราคาเพียง 28,000 บาท สนใจโทร 086 982 3702 086 982 3702 หรือ 085 359 0250 085 359 0250 ด่วนสำหรับท่านที่ต้องการที่จะเปิดร้านตัดสติกเกอร์ แล้วยังตัดสติกเกอร์ไม่เป็น ทางเรามีวิดีโอสื่อการสอนการใช้งานโปรแกรม CorelDRAW Illustrator แถมให้ลูกค้า สามารถเรียนได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องไปเรียนเพิ่มเติม ประหยัดค่าใช้จ่าย และทางเราแถมลายสติกเกอร์ให้อีก 20,000 กว่าลาย เพื่อลูกค้าสามารถจะดึงลายมาใช้งานได้ทันที ประหยัดเวลา และที่สำคัญบริการหลังการขายเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับลูกค้าทุกๆท่าน งานของท่านติดปัญหาเมื่อไหร่ ทางเราก็สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาให้ท่านด้วยโปรแกรมควบคุมคอมระยะไกลให้กับลูกค้าทุกท่านได้ทันที สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร 086 982 3702 085 359 0250 ด่วน
ขายเครื่องตัดสติ๊กเกอร์เหมาะสำหรับงานสติ๊กเกอร์ติดรถสติ๊กเกอร์ติดหน้าร้านโลโก้รูปภาพป้ายโฆษณาป้ายต่างๆตู้ไฟกล่องไฟแกะลายกระจกเขียนผ้ากรอบรูปงานพล็อตป้ายทะเบียนเล็กเป็นต้นเครื่องตัดสติ๊กเกอร์คูโก้นำเข้าจากประเทศจีนการอ่านไฟล์งานรวดเร็ว 38,400 บิตซึ่งเร็วกว่าเครื่องตัดอื่นๆโดยทั่วไป 9,600 บิต การสั่งตัดงานด้วยโปรแกรม CorelDRAW Plugin และ ArtCut ใบมีดมาตรฐานมิมากิ หน้าจอทัชสกรีน และสามารถใช้ SD card ได้ การเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ด้วย Serial Port และ USB มีขาตั้งและฐานรองสติ๊กเกอร์ม้วน ใช้งานง่าย เสียงเบา ตัดงานที่มีรายละเอียดเยอะ หรือมีขนาดใหญ่ได้อย่างต่อเนื่อง โดยเครื่องไม่หยุดอ่าน แรงกด 0 ถึง 1,000 กรัม ความเร็วในการตัดงาน 500 มิล และไม่จำกัดความยาวในการตัดขนาดเมตร 30 พิเศษ 28,000 บาท เครื่องตัดสติ๊กเกอร์ของเราเป็นเครื่องมาตรฐาน มีขาตั้งและฐานรองสติ๊กเกอร์ม้วน ชุดใบมีดตัด หัวเขียน สายต่อพ่วง serial และ USB สายไฟ แผ่น driver และคู่มือ ตัวเครื่องมีสีสันสดใสน่าใช้ สนใจโทร 086-982-3702 ด่วน